ยายจะใส่ให้เยอะๆเลย
อ่ะเยอะๆแถมด้วยนะคะประเดิมคนแรกเลยอู้สตรอเบอรี่สีแดงใส่สี
นะนะคะ
ที่ผสมอาหาร
อะไรเนาะนี่สีผสมอาหาร
สีของเขา ไม่เชื่อไปดูบ้านเลยในบ้าน
เลย
ไม่ใช่ยายผสม
โอ้โห
เคยทำเนี่ย
TOA มาด้วย
นี่อันนี้ต่อ
สมเฮสลูบอย
แบบแจ๊ต้องตะยัวอนุโมย
ดาวลอกปุ๊บ โอ้เยี่ยมเลยแก้วเท่าไหร่คะนี่
20 บาทเท่านั้นแหละ
20 บาทโอ้ประเดิมน่าจะ 10 บาทนะนี่
จ้ะ ของ เขาจ้ะ นะ ของอาออน
โอ้อันนี้10เหรอ นี่แก้ว20ชูเข้าดูหน่อย
อ่ะ
แต่ทำไมตอนแกขายชาเขียวแกขาย10 บาทแก้วเนี่ย
ชึ่งว่าเนี่ย ทีนี้5 บาทไม่มีแล้วนะ หนึ่ง
เอาแม่
ยี่แม่
มือสะอาดไหมมือน่ะจับโลดใส่อ่ะ
อู้
ต้องใส่ถุงมือนี่มีแต่แป้งมือน่ะ
โอ้ไปทอดลูกชิ้นอีกอู้ทบาป
โอ้ยเซลแม่ค้าหน่อยนะคะ
นะคะเขาอย่างนี้ของธรรมดา
แม่ค้าชื่อนางสาวอะไรนะนี่
นางสาวสำอางการกระสังค่ะ
โอ้นางสาวสำอางการกระสังขายดีมากเลย
อ่ะ ก็หน่วย
วันนั้นเขาใส่อันนี้
มันไม่มีลองดูให้ลูกค้าชมก่อน ให้ลูกค้า
ขาย5 แก้วหมดไปครึ่งถังแล้วเนี่ยพี่
<laughs>
เขาราดก่อนต้องราดอีก
ราดที่ละ ฮะราดด้วยแต่ยังซื้อไม่ครบ ไม่ได้ไปตะลุ่งอันนี้ยก
อันนี้ราด
อันนี้เปรี้ยวหน่อยนะ
ให้พี่อวดไปเลยยาย
ข้างบนด้วย
เชิญ
ให้พี่อวดไปเลยแก้วนะ
ให้ทำไม
เอานี่ผมเลี้ยง 2 แก้ว
พี่หนุ่มเขามีแล้ว
เขาประเดิมให้ยายเขาลองดู
คนละแก้ว ไปอมไป
ใช่
โอมกินไป
ขายร้านนู้น
ทำไมมันขายร้านนู้น
ดู
แยกใส่ข้างบนให้ด้วย
ไว้ใส่ข้างบนดิพีเอส
ร้านนู้นเขาสั่งเขาซื้อ
เขาใส่ข้างล่างอย่างนั้นเหรออ๋อ
คนนั้นเขาสั่งมา
ดูรู้จักทำมาหากินเนาะ
นี่ เคยไหมนี่ คนทำมาหากินอาชีพ
อาชีพรู้จักทำมาหากินไม่อดนะคะ
นี่ ตรงนี้
เงินเข้าตลอดเลย
จ้าโอ้ยข่าวไม่หยุดสาย
เงินเข้าตลอด
<laughs> วันนี้ใครถูกลอตเตอรี่
เงินเข้าตลอดนี่เนี่ยเงินเข้าแล้วนะคะนี่ เวกใหญ่เกินไปหรือเปล่าเวก
จ้าเวกทมเนี้ยไม่เป็นไร
ใหญ่เกินพี่เนี่ยมันเนี่ยใส่ดีๆ ต้องเปลี่ยนทัพพีตักหน่อย วันนี้แม่ค้าเข้าประเดิมโยเกิร์ตสตรอเบอรี่
อย่างนี้
วันแรกเลยค่ะ
ใส่ให้ทุกอย่างเลยจ้า
แต่ลูกชิ้นนี่นานแล้วลูกชิ้น
ที่นานแล้ว14 ปีแล้วนะ
ดูแม่ค้าชำนาญมากเลยนะคะ
โก้ถ้าไม่อร่อยก็ติได้เลยนะ
เอาแม่
อาศัยให้น้องแค่นี้พอไหมโดกินไปนี่แม่กินแค่นี้อย่าเยอะแม่ไม่กินเยอะ
เอา
ยายต้องเพิ่มเปรี้ยว
แก้วเล็กป้าใส่ใครนะ
ก็เปรี้ยวนะ
ฮะป้าใส่ใครนะ
ต้องเอาอีกค่ะ
ให้แม่นั่นแหละจะได้ครบ 5แก้วพอดี
แม่ไม่เอานี่บอยป้าใส่แก้วนี้
อะไรครบห้าแก ไม่เอาแม่
มันไส้คนขายวะ คนขายน่ะ อย่าให้แป้งมันติดง่ามมือนะคะ
จ้านี่มา
เนี่ยแป้งติดง่ามมือ อันนี้เซลแม่ค้าเล่นนะคะ
นี่ไม่ได้ทำไม่มีแต่ซื้อเองเจ๊เนี่ย บอกมีแต่ซื้อเองก็
ดูแม่ค้าขายสตรอเบอรี่โยเกิร์ตนะคะ
คือเอาประทังชีวิตไป
ต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างเนาะเดิมๆนานเด็กมันก็เบื่อเนาะ
เดิมๆก็นานๆ โอเลี้ยงลูกชิ้นโอเลี้ยง
อันนี้ขายประจำอยู่ที่ไหนคะ
ชานมชามะนาว โรงเรียนกระโดน
กระโดนหนองยางเนาะ
จ้าและก็น้องยาไอ้ละเลิมพนู
ค่ะขอบคุณนะคะนี่ได้แล้วหนึ่งแก้ว
เมื่อวานคุณครูชมนะดูเลยให้ยายประมูลยายไม่มูลหรอก
นี่ ขอบคุณนะคะสำหรับ
ข้าวจ้ะ
นี่ลูกชิ้นปลาก็มีนะคะนี่ปิดไว้เรียบร้อยค่ะ
จ้า
สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ
จ้าค่ะ
โชคดีโชคดีหมานๆนะคะ
โชคดีโชคดีใครอยากทานก็มาที่นี่นะบ้าน
ค่ะ
โรงเรียนบ้านกระโดนนะคะ
หมานๆนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ ร่ำรวยร่ำรวยค่ะได้แล้วหนึ่งแก้ว สวัสดีค่ะ
ในโรงเรียน